วันนี้นะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 คือเรียกว่าทุบสถิติทุกอย่าง ผู้ป่วยนะคะ 7,058 ราย แล้วก็ผู้เสียชีวิตสูงถึง 75 รายค่ะ โดยหมอเจี๊ยบ ลลนาที่ได้รักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิดมาตั้งแต่เริ่มระบาดจนถึงรอบนี้ก็ออกมาเล่าประสบการณ์ของทีมแพทย์ผู้เป็นด่านหน้า ยอมรับว่าครั้งนี้หนักและแย่มากกว่าที่ผ่านมาเป็นพันเท่า
โน
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าคนไข้โควิดอาการหนักแต่ไม่มีเตียงต้องนอนรอเตียงกองกันล้นหน้าห้องฉุกเฉิน แต่อย่าลืมว่าโรงพยาบาลไม่ได้มีเฉพาะเคสโควิดอย่างเดียว มีทั้งอุบัติเหตุและคนเจ็บป่วยหนักที่อันตรายถึงชีวิต ที่ต้องเข้ารับการรักษา รวมถึงหมอเจี๊ยบก็ยังเล่าเคสที่น่าสงสารจากการติดเชื้อโควิดอีกหลายราย
เดี๋ยวค่อยไปฟังน้องหญิงขยายความต่อนะครับ ตอนนี้มากันที่แพท Power Pat นะครับ หลังจากที่ทราบว่าพี่สาวตัวเองเนี่ยติดโควิด -19 ก็รับการตรวจทันทีนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ผลตรวจว่าไม่พบเชื้อ พร้อมกับประกาศกักตัวนะครับ แล้วก็เฝ้าดูอาการครบ 14 วันครับมากันที่แคนดี้รากแก่นนะครับ ได้โพสต์ข่าวเศร้าว่าคนรู้จักเนี่ยเสียชีวิตกระทันหัน อย่าตกใจกันนะครับ เขาบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนชิโนฟาร์ม 3 วันโดยระบุว่าเมื่อวานนี้ได้ทราบข่าวน้องชายเสียชีวิตเพราะว่าฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มไม่คิดว่าจะเกิดกับคนใกล้ตัวใจยังสั่นอยู่เลยแต่เคยแต่อ่านข่าวเคยแต่ได้ยินเรื่องของคนอื่นอันนี้ใกล้ตัวมาก ไม่รู้ผลพิสูจน์จะออกมาว่าท่านเสียเพราะอะไรแต่คนที่แข็งแรงอยู่ดีๆจะเสียชีวิตลงกระทันหันหลังจากฉีดวัคซีน3วันนะฮะจะให้คิดว่าเพราะอะไรดี
ด้านคนบันเทิงก็ทยอยฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่อง อย่างหญิงหญิงสรุชาก็โพสต์ภาพ หลังจากฉีดวัคซีนเรียบร้อยระบุแคปชั่นว่าเข็ม 2 ค่ะ ยิ่งยงยอดบัวงามโพสต์ภาพขณะฉีดวัคซีนพร้อมแคปชั่นว่าฉีดเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่คอยบริการประชาชนอย่างเท่าเทียม
มากันที่บุ๊กโกะนะครับก็ยังคงเดินหน้ามอบข้าวกล่องให้กับแคมป์คนงานอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าตัวได้มอบข้าวกล่อง200กล่องนะฮะให้กับแคมป์คนงานพระราม3มอบข้าวกล่อง50กล่องให้กับป้อมรปภ.ซอยกิ่งแก้วมอบข้าวกล่อง30กล่องนะครับให้กับแคมป์คนงานสีลมซอย9พร้อมกับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันนะครับที่ส่งต่อความสุขกระจายไปทุกที่ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ